สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ วันนี้ ยายก็จะมาทำข้าวผัดนะคะข้าวผัดกุ้งนะคะ วันนี้ยายจะใช้กุ้งสด เนื่องจากว่าคุณตาไปซื้อมาให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าซื้อมาแล้วถ้าไม่กินมันก็เต็มตู้นะคะ พี่น้องแล้วยายจะต้องทยอยกินเนาะกินแล้วก็พอดีเอากุ้งมา นึกว่าจะทำอะไรดีนะคะเพราะคนเดียวเนาะคุณตาก็ไม่กิน เพราะฉะนั้นวันนี้ยายจะใช้กุ้งแล้วผัดในสไตล์ โรยด้วยต้นหอมนะคะ เพราะว่าต้นหอมยายมีเนาะเพราะฉะนั้นเราก็กินผักในบ้านนะคะ ถั่วหอมเราก็มีมะเขือเทศเราก็มีซื้อเขานะคะ แต่ต้นหอมไม่ต้องซื้อต้นหอมไปตัดเอาหลังบ้านนะคะ นี่ก็มาตัดเพราะวันนี้จะใส่ต้นหอม เป็นการผัดข้าวผัดก็คือจะกินทั้งวันนะคะ เพราะว่าข้าวอ่ะยายถุงแล้วใส่ตู้เย็นไว้แล้วเขาแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่เอามาผัดข้าวผัดแล้วเขาก็จะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยว ไปติดตามกันนะคะ ว่ายายจะผัดแบบไหน จะแซ่บเวอร์อลังการแบบไหนนะคะ พี่น้องไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้ยายจะมาทำ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดแบบสไตล์ยายไทยๆนะคะ ผัดแบบไหน มันถึงจะแซ่บเวอร์แซ่บนัวนะคะ <laughs> ก็นะคะ น้ำมันหมูค่ะพี่น้องน้ำมันหมูนะคะ นี่นะคะ น้ำมันหมูเลยค่ะ น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูหอมๆที่ยายเจียวไว้นะคะ อันนี้ใช้นิดนิดแค่นี้พอเนาะ อยู่บ้านก็กินทั้งวันก็ผัดไปเลยค่ะ เพราะว่าข้าวเย็นยายมีเนาะมันแข็งนะคะ ยายก็คิดว่าน่าจะผัดข้าวผัดซะเลยนะวันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Thank you for everyone. Hello everyone. How are you today? นะคะ เสร็จแล้วก็ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย Channel นะคะ เป็นกำลังใจให้ยายไทยไทยด้วยนะคะ ก่อนอื่น เพื่อความหอมอร่อย ใส่ไข่ลงไปเลย วันนี้ใช้ไข่ทั้งหมด 3 ลูกนะคะ เพราะข้าวเขาเยอะ ถ้า 3 ลูกไม่พอก็เป็น 4 นะคะ น่าจะไม่พอ ขอเป็นสีไปเลยก็แล้วกันเนาะ ผัดให้กินทั้งวันเลยค่ะพี่น้องจะได้ไม่เปลือง อย่างอื่นนะคะวัดซ่าน มันก็มีนะคะมีแกงยังมีแกง เหลืองก็ยังเหลือ เปิดไฟแดงเลยค่ะ ยังจะต้องตีไข่เขาให้แห้งก่อนนะคะ แล้วข้าวผัดมันจะได้ออกมาสวยเนาะ นะคะ น้ำหมูน้ำมันหมู น้ำมันหมูผัดข้าวผัดมันหอมนะคะพี่น้อง น้ำมันหมูไม่พอ ใส่อีกจักน้อยวัดจานนะคะ ข้าวเยอะอยู่ ไข่ยายจะใช้ให้แห้งๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้ข้าวเขาออกมาสวย น่ะจะกินยังห่วงสวยอยู่นะคะพี่น้องเห็นไหมคะ เราก็จะตลบหลังเขาไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ ยายก็จะใส่กระเทียมลงไปนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่ายายจะต้องผัดกุ้งพระเอกของเรานะคะนี่ กุ้งค่ะ กุ้งสดๆมีในตู้เย็นก็กินนะคะถ้าไม่กินมันก็แน่นตู้ไม่หมดนะคะเพราะเดี๋ยวถ้าไปทำงานมันก็หาช่วงเวลามาผัดยากนะคะ กุ้งเรียบร้อยแล้ว ให้เขาหอมกระเทียมนิดนึงเนาะ ยายก็จะตามด้วยข้าวเลยค่ะข้าวมันแข็งเห็นไหมคะพี่น้อง แช่ในตู้เย็นนะคะหอมขูดให้หมด มันแข็งแล้วเรียงเม็ดถ้าจะทำอย่างอื่นก็ค่อนข้างที่ เนาะจะแข็ง เพราะฉะนั้นยายก็คิดว่า ผัดซะเลยนะคะพี่น้อง ถ้าแข็ง หมด ใส่ซีอิ๊วลงไปเลยค่ะ ปรุงรสนิดหนึ่ง น้ำมันหอย โอเค ตามด้วยน้ำตาล ทีนี้เราก็จะมาคนเขาค่ะนะเห็นไหมคะพี่น้อง เราก็ขยำข้าวให้มันเละก่อนนะคะ ให้เขาอยู่ตัวนิดนึง เพราะเขายังเป็นก้อนเพราะยายไม่ได้ขยำเนาะ นี่นะคะ กินทั้งวัน เมื่อวานก็ต้มข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ข้าวผัดนะคะ ง่ายๆสไตล์ยายไทยๆตามด้วย หอมใหญ่หัวใหญ่ลงไปเลย ข้าวผัด กุ้งมันก็ต้องใส่หอมไว้นิดนึงนะคะพี่น้องเพื่อว่า จะดับคาวเนาะ มาตรฐาน ยายคนเดียวอิ่มค่ะทั้งวัน เพราะฉะนั้นก็ ผัด ถอดข้าวไปด้วยนะคะให้เขาแตก ก็ชิมค่ะว่าเขาขาดอะไร ชิมก่อนนะคะ ความเค็มยังไม่ได้ ตามด้วยพริกไทย หอมพริกไทยดำขึ้นมาทีเดียว นี่ค่ะ ผัดข้าวให้เขาน่วมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชิมรส อยากจะไม่เน้นซีอิ๊วเยอะนะคะพี่น้องเพราะว่า เราจะโรยด้วยต้นหอม นะคะ น้ำตาล ข้าวก็ยังไม่ ได้ ยังไม่ได้อะไรเขาเรียกอะไรนะยังไม่ ร้อนเต็มที่นะคะเพราะนั้นเราก็ผัดเขาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยมะเขือเทศเลยค่ะ นะคะ ครับ ข้าวผัดยายไทยๆนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะเบาไฟนิดนึงนะคะเสร็จแล้ว ชิมค่ะว่าขาดอะไรอีกนะคะ หัวหอมก็จะสุกแล้ว นี่เราก็ปล่อยไฟเบาๆนิดนึงเพื่อที่จะให้เขา ได้ละอุได้คอข้าวมันจะได้ละอุเนาะ ผัดความเค็มนะคะแป๊บนึง ขาดความเค็มนะคะ นี่ค่ะพอ ไม่ต้องเยอะ ความหวานได้แล้ว นะคะ เราอบไปเลยเสร็จแล้ว ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยเนอะเดี๋ยวเชิญพี่น้องมากินข้าวผัดกับยายไทยๆนะคะ ยายไทยๆชีวิตบ้านๆในต่างแดนนะคะตามด้วยต้นหอมโรยลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋าก็จะได้ข้าวผัดประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะพี่น้องจ๋า มานะคะ แล้วข้าวผัดก็ เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะเดี๋ยวมากินข้าวผัดกับยายไทยๆนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Bye bye. Thank you. อายุวัณโณสุขังพลังเนอะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอยู่ดีมีแฮงเนอะรักก็กดไม่รักก็กดคือเก่านะคะสวัสดีค่ะ